ก็แล้วเจ้าคุณเมื่อไหร่จะมา
เห็นจะไม่ช้าแล้วขอรับ
งั้นฉันคอยอยู่ที่นี่ก็ได้
ครับ
แกไม่ต้องนั่งคอยฉันหรอก มีธุระอะไรก็ไปทำเสียเถิด
ครับ
แกจะนั่งคอยอะไรอีกล่ะ
เปล่าครับ
แกเห็นท่าทางฉันไม่ได้กระมัง ที่จริงตระกูลฉันก็เป็นผู้ดีนะ
ครับ
แกไม่เชื่อ ที่จริงมันก็ไม่น่าเชื่อ รูปร่างฉันโทรมเต็มที แต่ฉันสาบานได้ว่าฉันจะไม่แตะต้องของท่านเจ้าคุณภักดี ก่อนจะได้รับอนุญาต เข้าใจไหม
เฮ้ย ใครวะ
อ้างว่าเป็นเกอเก่าของใต้เท้าขอรับ
แล้วยังไงล่ะ
ผมก็ตามขึ้นมานั่งอยู่นี่
เออ ดีแล้วว่ะ เอ็งไปนั่งรออยู่ข้างนอกก็ได้
ขอรับ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณละออมา เอ็งบอกข้าด้วยนะ
ขอรับ
ในว่าไงท่านเจ้าคุณไม่อยากให้ผมพบอย่างนั้นหรือ
ถ้าต้องตอบตามใจเอง ก็ต้องตอบว่าไม่พบจะดีกว่า
ทำไม
จะให้ฉันอธิบายอีกงั้นเหรอ แกควรจะเข้าใจได้เองทีเดียว
เข้าใจยังไง
จะต้องให้อธิบายอีกหรือ
จะแต่งเมื่อไหร่ครับ ยังไม่แน่ใจเห็นจะ ถ้าวันแน่นอนเมื่อไหร่ใต้เท้าโปรดบอกผมด้วยนะครับ
จำเป็นหรือ
ผมจะได้ไปช่วยงาน
อะไร แกจะมาด้วยหรือ
เห็นเคารพด้วยว่าผมสมควรที่จะไปรดน้ำ
นี่แกเอาอะไร
เอ๊ะเจ้าคุณนี่ชอบกลจริงๆ ก็แม่ละออนลูกผมแท้ๆไม่ใช่หรือ
อ๋อ นี่แกเพิ่งรู้สึกตัว ฉันก็เกือบลืมไปเสียแล้วว่าแม่ละออเป็นลูกแก ฉันไม่ยอมให้แกพบ แกจะเอาเงินเท่าไหร่ ฉันจะให้แก
ผมไม่เอาเงินของคุณ
ถ้าอย่างนั้นก็ไป
ไป ผมไม่ไป จะทำไม
ยังไง แกจะเอาเงินหรือจะเอาแส้ม้า
ผมไม่เอาทั้งสองอย่าง
ถ้าอย่างนั้นก็ได้ พูดดีๆไม่ชอบ ต้องให้พูดแบบเดรัจฉาน
ใต้เท้าขอรับ แม่ละออขึ้นแกลมานี่แล้ว
เคราะห์ดีจริงๆ
แหมคุณพ่อ ดิฉันหมายจะกลับให้ทันคุณพ่อทีเดียว
พ่อได้เลิกงานเร็วหน่อยก็เลยรีบกลับมา
นั่นใครคะ
คนเขามาหาพ่อ
ฉันเป็นเกอเก่าของเจ้าคุณนับถือเหมือนน้องยังไง
อ๋อ งั้นดิฉันก็ต้องนับถือคุณ เหมือนอาดิฉันเหมือนกัน
ถ้ามีใครบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนที่ตายน่ะเป็นคนไม่ดีหล่อนจะเชื่อไหม
ดิฉันจะเชื่อได้ไงในรูปเห็นว่าเป็นคนดี คุณพ่อ บอกเรื่องดิฉันยังจะแต่งงาน
บอกแล้ว ยินดีด้วย
น้าต้องมารดน้ำดิฉัน นะคะ
ฉันต้อง กลับหัวเมืองอ่ะ
โธ่ จะอยู่รดน้ำดิฉันไม่ได้เชียวหรือคะ
ฉันขอตรีตรองดูก่อนแต่ยังไงฉันก็ตั้งใจมาอวยพรให้หล่อนมีความสุขนั่นแหละ
ดิฉันรับพรล่วงหน้าค่ะ คุณพ่อคะ ช่วยคุยกับคุณอาให้หน่อยได้ไหมคะ ให้อยู่ รดน้ำ ดิฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะเข้าไปในเรือน คุณพ่อกับคุณอาคงอยากคุยกันแบบผู้ชายผู้ชายสนุกกว่า
ใต้เท้าพูดถูกเด็กคนนี้ดีเกินกว่าที่จะเป็นลูกผม ผมมันเลวทรามเกินที่จะเป็นพ่อเขา หล่อนได้เขียนรูปพ่อของหล่อนขึ้นไว้ในใจเป็นคนดีไม่มีที่ติ แล้วผมขออะไรอีกอย่างได้ไหม
ว่ามาเถอะ
อย่าได้บอกความจริงแก่แม่ละออเลย ให้เขานับถือรูปผมอันเก่านั้นว่าเป็นพ่อเขา และให้นับถือตัวผมเป็นเหมือนอา
เอาเถอะ ฉันจะทำตามประสงค์
ผมลาทีพรุ่งนี้ 6 เช้าผมจะกลับพิษณุโลก
หาทางทำมาหากินต่อไปนะ
ผมจะตั้งใจทำมาหากิน
เอาเถอะ อย่าวิตกเลย แม่ละออน่ะ ฉันก็ถนอมเหมือนอย่างเดิม
ผมเชื่อแน่นอน ผมลาเจ้าคุณที